สวัสดีครับ มื้อนี้มีกับแกล้มเด็ดๆมาฝากคือเก่าครับ อบไส้ครับพี่น้อง หอมๆเฮ็ดได้ง่ายเด้อครับ รับประกันความแซ่บครับพี่น้อง มาเริ่มเฮ็ดกันเลยเด้อครับ อันดับแรกเราก็เอาไส้มาล้างน้ำให้สะอาดก่อนครับ ล้างสองสามน้ำพู้นล่ะครับ จนให้มันสะอาด หลังจากนั้นเราก็ใส่เกลือครับ ล้างด้วยเกลืออีกจักรอบสองรอบพู้นล่ะครับ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ ส่วนเครื่องหมักก็บ่มีหยังหลายครับ ตะไคร้ครับ ซอยครับ แล้วก็เอาไปตำเด้อครับ ใส่ตะไคร้ใส่พริกไทยครับ ตำครับพี่น้อง เพิ่มความหอมอีกจักหน่อยก็คือมะแขว่นครับ ใส่มะแขว่นนำ หอมๆเลยครับ สุดท้ายก็ใส่กระเทียมครับ ตำครับ ให้มันเข้ากันเลย มาเริ่มหมักกันเลยนะครับ เอาเครื่องที่ตำไว้แล้วครับ เทใส่เลย ใส่เพิ่มด้วยพริกป่นครับ ข้าวคั่วครับ ผงนัวครับ ขาดบ่ได้ แล้วก็ซอสปรุงรสครับ น้ำมันหอยครับ ใส่มันติดเนื้อ เอ้ย ติดไส้ครับ แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ ขยำขยำให้เข้ากันเลยครับ เข้ากันดีแล้วก็เราก็หมักไว้ประมาณยี่สิบนาทีเด้อครับ หลังจากนั้นเราก็มาใส่หม้อลมร้อนเลยครับ ง่ายๆครับ อบครับ อบก็ใช้อุณหภูมิประมาณสองร้อยยี่สิบห้านะครับ ใช้เวลาสามสิบครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับพี่น้อง เป็นตากินบ่ครับ หอมๆเลย ลองเฮ็ดเบิ่งกันเด้อครับ รับรองทีเด็ดแน่นอนครับ หลังจากนั้นเราก็มาหั่นชิ้นตามมักกันนะครับ แซ่บๆครับมื้อนี้ นี่ครับเป็นตากินบ่ครับ
ไปเปิดเอามะนาวที่
ส่วนแจ่วก็เฮ็ดง่ายๆครับ ใส่ผงนัวน้ำปลาครับ พริกป่น น้ำมะนาวครับพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะครับ แซ่บคือกันครับ กินแบบแจ่วก็แซ่บครับ กินบ่ใส่แจ่วก็แซ่บครับพี่น้อง ลองเบิ่งกันเด้อครับ